สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TripsChat เที่ยวมาหาคุย วันนี้คุยเรื่องเดินเที่ยวกรุงปารีสนะคะ มันมีเหตุสังเกตได้แหละ เพราะว่าจริงๆเขาเตรียมปิดประเทศค่ะ พวกพิพิธภัณฑ์แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดเลยนะคะ ในกรุงปารีสปิดรับนักท่องเที่ยวทั้งหมดเลยค่ะ ตั๋วที่จองไปเขาก็คืนให้หมดนะคะ ก็ ไปถึงแล้วก็นะ ถ่ายรูปยืนยันมันซะหน่อย แต่ไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะคะ ตำรวจล้อมไว้หมดเลย ไม่แน่ใจว่าเขาประท้วงหรือว่ามันจะกลัวเรา เข้าไปปีนขึ้นไปหรือเปล่ายังไงไม่ทราบ แต่ตำรวจเยอะมากสังเกตได้จากรถสีน้ำเงินที่จอดอยู่ข้างหลังนะคะ วิธีการเดินทางมาที่ประตูชัยจ้า สามารถนั่งรถไฟใต้ดินสาย 1 สาย 2 และสาย 6 มาลงที่สถานีชาวเดอกูอีทอยจ้า ก็นะ ในเมื่อขึ้นชมไม่ได้เราก็เดินชมและการเดินชมไปรอบๆนะคะ ว่ากันว่าถ้าขึ้นไปด้านบนของประตูชัยแล้วมองไปเนี่ยจะเห็นวิวของหอไอเฟลด้วย แต่นะเสียงว่าเสียดายก็ไม่ได้ดูไป เราก็เดินเที่ยวถนนแฟชั่นฌ็องเซลิเซ่จ้า ซึ่งถือว่าเป็นถนนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในฝรั่งเศสจ้า เป็นสวรรค์ขาช็อปตัวแม่ ถ้ามีตังช็อปนะ เพราะว่าอยากให้มาดูมากเลยต่อคิวเข้าแถวร้านเข้าร้านหลุยส์วิตองเงี้ย คือเข้าไปดูหรือเข้าไปซื้อว่าแม่กระเป๋าไม่ใช่ใบละบาทนะ เดี๋ยวฉันก็พูดเกินไปกระเป๋าที่ไหนใบละบาทวะ เอางี้ต่อ คือแค่จะบอกว่ามันเป็นย่านศูนย์การค้าระดับพรีเมียม เป็นแหล่งรวมสินค้าแบรนด์ดังระดับโลกทุกแบรนด์ ร้านอาหารที่มีความหรูหราอลังการเงี้ยแพงเงี้ย ดูสภาพหน้าตัวเองแล้วก็ยืนถ่ายรูปกับโรงหนังลิโดแล้วกันเอาอะไรที่เราคุ้นเคย ฉันรู้จักลิโดเงี้ย ขอใส่สาระนิดนึงนะจ๊ะ ว่ากันว่าลุงกูบอกว่าค่าเช่าร้าน ย่านถนนฌ็องเซลิเซ่เนี่ยอยู่ที่ 1.5 ล้านเหรียญสหรัฐ
ต่อปี
ต่อ 93 ตารางเมตรจ้า จิบจิบเนาะ ถ้าเดินตามถนนฌ็องเซลิเซ่มาเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่เราจะเจออย่างแรกเลยก็คือทางขวามือจะเป็นพระราชวังเลอกรงพาเลส
หรือแกรนด์พาเลสหรือเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะ แล้วก็เคยเป็นอาคารจัดงานนิทรรศการ Exhibition ต่างๆนะคะ โดยลักษณะเด่นคือหลังคากระจกขนาดใหญ่ที่มีเหล็กกล้าขนาดเบาเป็นโครงสร้างนะลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งก็คือรอบหน้าบันที่สลักจากหินอ่อนตามสถาปัตยกรรมโบซาที่เขาสอนกันในโรงเรียนในฝรั่งเศสจ้า
ฝั่งตรงข้ามก็จะเรียกว่า พิทิพาเลสหรือพระราชวังเล็ก ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์จัดการแสดงศิลปะเนาะ แล้วก็ถนนระหว่างสองพระราชวังตรงนี้ก็คือสะพานเหล็กอเล็กซานเดอร์ที่ 3 หรือพองอเล็กซานเดอร์ทัว สะพานนี้ที่สำคัญนะคะก็คือทำจากเหล็กกล้านะไม่มีหลักไม่มีเสาค้ำเนาะเป็นสะพานโค้งแล้วก็ว่ากันว่าเป็นเหมือนสะพานที่จัดแสดงงานประติมากรรมที่สวยที่สุดในโลกเขาว่างี้นะ ถ้าไปตรงภาพแล้วก็จะเห็นจริงๆว่าสวยจริงๆมีพวกงานประติมากรรมงานปั้นอย่างเงี้ยงานสวยมากค่ะ
ซึ่งสะพานนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแซนเชื่อมระหว่างฌ็องเซลิเซ่เขต 3 นะฝั่ง ประตูชัยกับอีกฝั่งอินวาลิดและหอไอเฟลนะคะ สะพานนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นสะพานที่หรูหราและฟุ่มเฟือยที่สุดในเมือง แต่ว่าสะพานแห่งนี้ถือว่าเป็นสะพานสำคัญของเมืองที่รัฐบาลฝรั่งเศสได้ขึ้นทะเบียนเป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นเกียรติให้กับจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่ 3 ของประเทศรัสเซียที่ได้เป็นพันธไมตรีกับฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งสะพานแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นสะพานที่สวยงาม และมีการประดับตกแต่งมากที่สุดแห่งหนึ่งในปารีสด้วยความโดดเด่นของรูปแบบสถาปัตยกรรมอาร์ตนูโวนะคะ สะท้อนภาพหัวมุมตรงสะพานทั้ง4เนี่ยสร้างเป็นแท่นเสาขึ้นสูงขึ้นไปนะคะ บนราวสะพานทั้งสองฝั่งก็จะประดับไปด้วยโคมไฟ อีกทั้งยังมีประติมากรรมรูปปั้นม้าพิกาซัสที่ทำจากทองสำริดทูตสวรรค์ เทพธิดาทำให้สะพานแห่งนี้กลายเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ ที่เวลามาปารีสแล้วเนี่ยจะต้องมาถ่ายรูปสวยๆกลับไปนะคะ และเป็นมุมที่ถ่ายรูปจากสะพานอเล็กซานเดอร์แล้วเห็นหอไอเฟลได้ด้วยนะคะ ถ้ามาตอนพระอาทิตย์ตกดินคือสวยมาก ก็เดินข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแซนมา ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งอินวาลิดจ้า ตรงฝั่งเนี้ยก็คือพิพิธภัณฑ์การทหารที่เห็นเป็นตึกสวยงามนี่นะคะ เราจะเดินเลาะฝั่งนี้ก็ได้หรือจะข้ามกลับไปอีกฝั่งพระราชวังก็ได้ โดยจะข้ามสะพานมาที่เพลสเดอลาคองคอร์ดหรือจัตุรัสปรองดองนั่นเองจ้า ก็เดินนิดเดียวไม่ไกลมากนะคะ คือชื่อจัตุรัสปรองดอง แต่จริงๆคือเรียกกบเกลื่อนแหละดูออก เพราะว่าพวกปฏิวัติได้เปลี่ยนชื่อเป็นลานแห่งการปฏิวัติในปี 1789 ก็รื้อถอนพระบรมรูปทรงม้าของพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 ลง แล้วก็เอาเครื่องกิโยติน ที่ใครๆคุ้นเคยชื่อนะ มาตั้งไว้ตรงลานนี้ และก็มีผู้ถูกประหารชีวิตที่ลานนี้ทั้งหมด 1,119 คน รวมถึงพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 พระนางมารีอองตัวเนตด้วย รวมถึงข้าราชบริพารคนอื่นๆด้วย นะ ก็นั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเราเดินต่อไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะเข้าสวนหลวงในพระราชวังตุยเลลีเก่า เป็นพระราชวังเก่านะคะ ซึ่ง พอเดินต่อไปนะคะ ก็จะไปทะลุตรงประตูชัยแครูเซลนะคะ พอเดินข้ามประตูไปนิดนึงก็ด้านหลังก็คือพิพิธภัณฑ์ลูฟจ้า เดินเที่ยวฝั่งพิพิธภัณฑ์ลูฟนิดนึงนะ ก็ถ่ายรูปให้หนำใจอีกรอบ ก็ เดินกลับมาถ่ายรูปที่สวน ทุยเลอลีอีกสักหน่อยเพราะว่า สวยมากสวยจริงๆ พอกลับมาถ่ายรูปให้หนำใจนั่งพักเอาแรงสักพักหนึ่งก็ มีแรงเดินต่อ เลาะตรงฝั่ง พิพิธภัณฑ์ลูฟนะคะแล้วก็ข้ามสะพานฟองเนิฟหรือสะพานที่9นั่นเองซึ่งตรงนี้จะมีเกาะตรงกลาง ระหว่างเป็นเกาะตรงกลางระหว่างแบ่งแม่น้ำแซนเป็นสองสายตรงนี้เลยแล้วก็พอข้ามมาสักพักก็จะมีโบสถ์เรียกว่าเซนต์ซาเบลแปลว่าโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีอีกโบสถ์หนึ่งก็คือเซนต์ไมเคิลนะคะพอเดินต่อไปอีกสักหน่อยข้ามสะพานไปก็ถึงแล้วมหาวิหารนอตเทอร์ดามที่โดนไฟไหม้ไปเมื่อ3ปีที่แล้วซึ่งตอนนี้ก็กำลังซ่อมแซมอยู่นะยังเห็นว่ายังมีนั่งร้านอยู่แต่เราก็แอบ ปิดไว้อะไรเงี้ยคือยอมรับว่าเดินไกลมากจ้ามากถึงมากที่สุด ดังนั้นประโยคที่ว่าเดินจนขาลากคือเรื่องจริงจ้า แต่ว่าเดินจากประตูชัยมาจนถึงนอสเตอร์ดัมเลยนะคะแต่ว่าขากลับนั่งรถไฟใต้ดินกลับจ้ากลับไปเที่ยวแถวบ้านนะซึ่งเราพักที่โรงแรม Intercontinental Le Grand จ้าซึ่งอยู่ติดกับ โรงละครหลวงกานิเย่เนาะซึ่งตรงนั้นอะเริ่มมีตำรวจมาเริ่มยืนปิดแล้วก็คือเข้าไม่ได้จ้าก็อดอีกแหละ ถ้าจำไม่ผิด ค่าเข้าชมอยู่คนละ14ยูโรนะคะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เที่ยวถ่ายรูปด้านนอกต่อไปจ้าตอนที่พักที่โรงแรมคลิปที่แล้วเนาะได้วิวอย่างแจ่มมากก็คือได้วิวหันหน้าเข้า โรงละครด้วยก็ได้วิวอย่างสวยเลยจ้าสรุปนะคะที่ที่ไม่ได้ไปเที่ยวเลยก็คือซาเครเกอร์หรือเขาชอบเรียกกันว่าบาซิลิก้าเป็นโบสถ์นะคะอยู่บนเขา1 2แพนทรีออนนะคะไม่ได้ไปแล้วก็แคตโคไม่ได้ไป สวน พระราชวังอเล็กซานเบิร์กก็ไม่ได้ไป คือเรื่องของเรื่องพอเขาสั่งปิดประเทศเนาะรู้สึกว่าตำรวจเยอะเขาจะมีการขอตรวจใบอนุญาตเวลาออกนอกอาคารสถานที่ว่า ออกมาทำไมมีจุดประสงค์อะไรอะไรประมาณนี้นะคะเท่าที่ทราบ คือพนักงานที่โรงแรมเขาก็แนะนำดีมาก ซึ่งจริงๆอ่ะเราเดินทางกลับบ้านคือถูกส่งตัวกลับบ้านก่อนกำหนด2วันซึ่งเราเดินทางวันที่13มีนาคมเราตั้งใจจะกลับกันวันที่19แต่ปรากฏว่าเราได้กลับบ้านวันที่16เช้าตอนเช้าเพราะว่าเขาจะปิดประเทศเพื่อล็อกดาวน์จ้าสายการบินต่างๆก็ไม่บินแล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่าโชคดีที่ได้ตั๋วกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ ส่วนเรื่องระทึกขวัญ กับรถไฟใต้ดินที่เกิดขึ้นคือจริงๆ แก๊งมิจฉาชีพ แก๊งล้วงกระเป๋านั่นแหละ คือตีเนียนมาก ขึ้นรถไฟใต้ดินนะ ยืนประกบเราสามที่เลย ล็อกเราไว้3ที่ อีกคนข้างหน้าก็ชวนคุยชวนคุย ไอ้คนข้างหลังก็คือพยายามล้วงกระเป๋าเป้ ซึ่งตอนนั้นในหัวมีสติ แล้วเหมือนได้ยินเสียงตัวเองบอกตัวเองว่า เฮ้ย ระวังกระเป๋าเงี้ย พอหันไปมือมันอยู่ในกระเป๋าเป้เรียบร้อยจ้า เราก็ตะโกนเสียงดังโหวกเวก รีบเขาก็วิ่งลงรถแทบไม่ทันเลยแหละ เนาะ โชคดีไปจ้ะ ทริปเที่ยวฝรั่งเศสทริปนี้ ได้ชมแค่พระราชวังเวร์ซายด้านในนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือเดินเที่ยวจริงๆจ้า ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ รูปหมดหมดเวลาเช่นกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง TripsChat เที่ยวมาหาคุยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ใบมะกรูด เปิดปุ่มไฟ เอ้ย กดปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ